เคล็ดลับนิสัยเศรษฐีนะคะ วิธีแปลงไอเดียให้เป็นเงินล้าน ส่วนใหญ่เศรษฐีจะใช้วิธีไหนนะคะ เดี๋ยววันนี้โค้ชจะเอาความลับของนิสัยเศรษฐีมาเปิดเผยในคลิปนี้นะคะ คือการจดไอเดียนะคะ จดทุกไอเดียที่มันแล่นเข้ามาในหัวนะคะ และสมุดปากกาหรือว่าโทรศัพท์มือถือนะคะ ห้ามห่างกายเลยนะคะ เพราะว่าเวลาไอเดียมันแล่นเข้ามาเนี่ย ถ้าเราไม่รีบจด ถ้าเราไม่รีบทำอะไร ถ้าเราไม่ action อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยลืม และเชื่อไหมคะว่าไอเดียต่างๆที่เราจดไปนั้นน่ะ มันมีเหตุที่มานะคะ และในอนาคตไม่แน่ละค่ะว่าไอเดียนั้นน่ะมันจะสามารถสร้างเงินล้านให้เราได้นะคะ อย่างโค้ชเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบจดมากๆเลยนะคะ และไอเดียเนี่ยมันจะมาตอนที่เรามีความสุข ตอนที่เราไปเที่ยว ตอนที่เรากำลังพูดคุยเพลิดเพลินอยู่กับคนที่เรารักนะคะทำให้เราเนี่ยมีไอเดียพรั่งพรูนะคะ เพราะฉะนั้นสมุดปากกาหรือว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยเราต้องติดตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ อันนี้คืออาวุธลับนะคะที่เศรษฐีเขาทำกันนะคะทำให้ไอเดียต่างๆเนี่ยสามารถแปลงเป็นเงินล้านได้ในอนาคตนะคะ ถ้าใครอยากจะมีนิสัยเศรษฐีนะคะ ต้องฝึกการจดแล้วก็ฝึกการที่เราจะ take action กับไอเดียของเราทุกๆไอเดียที่เกิดขึ้นมาเลยค่ะ และใครสนใจการสร้างแบรนด์ออนไลน์นะคะ การสร้าง personal brand สามารถกดติดตามโค้ชเอลิน่าได้ในเพจนี้นะคะ และพบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ